ก็มีปฏิกิริยาแสดงความพร้อมรบตบเท้าพึบพับภายในกรมกองของตนเอง นอกจากนั้นแล้ว ท่านผู้บัญชาการทหารบก ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า อย่าบังคับ ให้ทหารต้องถืออาวุธ อย่านำไปสู่จุดนั้นอีก ทันทีที่ผบ.ทบ.ให้สัมภาษณ์ ทักษิณชินวัตร ก็สวนกลับทันทีว่า ออกมาพูดทำไม ไม่มีใครกลัวใคร ถ้าจะพูดให้หยาบๆก็ มึงอย่ามาพูดกลัวไม่กลัวมึงหลอก นอกจากนั้นแล้ว ในประเด็นเรื่องชายแดนความมั่นคงตามแนวชายแดนนั้น ท่านนายกบอกว่า พวกเราต้องไม่ตกหลุมพรางของฝ่ายกัมพูชา ที่ต้องการขยายวง ความขัดแย้งเพื่อเปิดโอกาสให้ประเทศที่สามเข้ามา ท่านนายกบอกว่า ไม่สบายใจที่มีการออกข่าวว่ากองทัพติดปัญหานโยบายกฎหมายหรือข้อตกลงหมายถึง MOU 2543 ยืนยันว่าไม่มี นอกจากนั้นแล้ว ทั้งรัฐบาลและกองทัพ ก็ออกมายืนยันว่า สามารถจะเปิดฉากการรบ ตามกติกาสากลคือไม่โจมตี เป้าหมายพลเรือน และ นายกยังการันตีว่า จะไม่ยินยอมให้ประเทศที่สามเข้าแทรกแซงเป็นอันขาด ทั้งสองประเด็นนี้ ทั้งประเด็นเรื่องความมั่นคงของสถาบัน ที่เกี่ยวข้องกับการตอบโต้ระหว่างผู้บัญชาการทหารบกกับทักษิณ รวมทั้ง เรื่องความขัดแย้ง ตามแนวชายแดนกรณีพิพาทที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ต่อความเห็นของท่านนายกต่อความเห็นของกองทัพ ประเด็นนี้ ผมเองก็ไม่อยากจะทรมานความกดดันสูงๆพ่อแม่พี่น้องให้มันปรี๊ดขึ้นไปอีกแต่ทำไงได้ประเด็นมันต่อเนื่องก็ต้องจุดไฟกันต่อด้วย พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณใช่ไหมครับเรียนเชิญครับ ประเด็น
ปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ชายแดน ไม่ว่าจะเป็นการจาบจ้วง สถาบัน ทุกเรื่องมันเป็นเรื่องเดียวกันและมันเชื่อมโยงกัน โดยการบงการของ คน หนีโทษที่อยู่ภายนอกประเทศ เพราะฉะนั้น แล้วก็มีฮุนเซนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ที่จะ ให้เกิดมีอำนาจในประเทศไทยโดย ทักษิณจะกลับมาอีก แล้วฮุนเซนก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีของเขมรต่อไปนี่เป็นเรื่องที่ความใฝ่ฝันของคนทั้งสอง เขา มีอยู่แล้วก็เราสามารถเห็นได้ชัดเจน ต่างฝ่ายต่างเป็นเครื่องมือซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น การที่เราจะ ทำให้การเมืองภายในและภายนอกสำเร็จลงได้นั้น เราต้องจัดการกับเขมรซะก่อน แล้วเวลานี้เงื่อนไข ในการใช้กำลัง ป้องกันประเทศตามแนวความคิดในการป้องกันประเทศของเรานั้น ซึ่ง อย่าหาว่าโม ผมมีส่วนในการจุดประกายแนวความคิดในการป้องกันประเทศนี้ ว่า เรา จะต้องตั้งรับเชิงรุกหรือ Active Defense เวลานี้เข้าเงื่อนไข ของแนวความคิดนี้แล้วครบถ้วนผมจะไปบอกว่าอะไรให้น้องๆในกองทัพ ได้ไปตรวจสอบแผน สมมติฐาน และแนวทางต่างๆที่มีอยู่ในแผนนั้น ให้ชัดเจน แล้วก็เตรียมซักซ้อม เวลาเราเหลืออยู่ไม่มากมิฉะนั้นเราจะต้องเปิดศึกสองด้าน แล้วก็อย่างที่พลอากาศเอกเทิดศักดิ์พูดว่าม้วนเดียวจบ แนวความคิดในการป้องกันประเทศแบบปฏิบัติการเชิงรุกนี้นั้นมันก็ม้วนเดียวจบ แล้วกลายเป็นการปฏิบัติป้องกันตนเองในลักษณะของสากลโลกด้วย การผสมผสานศักยภาพของเราที่มีอยู่ ด้วยความรวดเร็วเด็ดขาดม้วนเดียวจบ จะเจาะลึกแค่ไหนก็ได้ไม่มีใครมาว่าเราเพราะว่าพฤติกรรมของเขมรนั้นเห็นชัดเจนแล้วว่าทารุณโหดเหี้ยมทำร้ายประชาชนเราทำร้ายทหารเราและเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน หลายครั้งหลายคราว ความหวาดกลัวของรัฐบาล บางทีมันก็เสริมหนุนให้เรามีโอกาสทำม้วนเดียวจบได้แน่นอน เพราะกูยอมมึงมามากแล้วชาวโลกเห็นหมดแล้วเราหนีตายกันเป็นหมื่นคนแล้วทหารเจ็บตายไม่รู้เท่าไหร่แล้วมึงกินกูมาหลายครั้งแล้ว ทักษิณเลยมึงอย่าฝันหวานมึงไม่มีทางหรอก ความชั่ว มันไม่มีชนะความดีไปได้ความชั่วนั้นมันกินเนื้อในตัวเองผมพูดอยู่เสมอ ผลประโยชน์กับคนที่คดโกงมันตกลงกันไม่ได้มันก็วงกระเจิง อำนาจน้ำเงินของทักษิณนะหรือ จะสู้พลังอำนาจอันบริสุทธิ์แห่งความรักชาติของคนไทยทั้งชาติไปได้ ตัวอย่างก็เห็นอยู่แล้ว เผาบ้านเผาเมืองกันมาแล้ว ทหารก็พยายามจากเบาไปหาหนัก พลเอกร่มเกล้าก็ตายรองบาดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น แนวทางปฏิบัติของรัฐบาลชุดนี้คือความกลัวนำหน้า เมื่อความกลัวของรัฐบาลนำหน้า ข้าราชการและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็เลยกลัวตามไปด้วย แต่ความกลัวนี่แหละมันทำให้คนขาดกลัวน่ะกล้าหาญขึ้นมาได้แม้กระทั่งยิงตัวเองตายอ่ะ ในชีวิตของผมได้เห็นมาแล้ว คนที่กลัวสุดขีดเนี่ยกล้าหาญที่สุดยิงตัวเองตาย แต่ความกลัวเมื่อถึงที่สุดแล้ว ผมเชื่อว่า พลังโต้กลับเพื่อความกล้าหาญจากความกลัวนั้นมันจะหลายเท่า ไฟไหม้บ้านเนี่ย คนแก่ๆอย่างผมเนี่ยยกตุ่มน้ำได้อะคิดดู พอมันกลัวสุดขีดใครมันก็คุมกันไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นชีวิตของผมมาเนี่ยได้เห็นทุกอย่างอย่างถึงกลืนเลย เพราะฉะนั้น ที่พลอากาศเอกเทิดศักดิ์ท่าน วาดภาพวิเคราะห์สถานการณ์มาให้นั้นมันเป็นความจริงมันก็น่าจะเป็นเช่นนั้น แต่มันมีตัวแปรของสัญชาตญาณแห่งความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ซึ่งไม่ได้เอามาวิเคราะห์ด้วย เพราะฉะนั้น ผมยังไม่ตื่นเต้น ผมรอชัยชนะของประธานมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเร็ววันนี้ แล้วเราจะเห็นขุนทหารโต้เขมรกลับด้วยเล่นแบบม้วนเดียวจบ แล้วทุกอย่างในบ้านเมือง ก็จะถูกสงบสยบลงด้วย